น้ำให้เขาได้กินน้ำนมเขา ใครอยู่เขาบอกถ้าเคี้ยเขาห่อหันเนาะ
<laughs> เออ
ก็ได้กินเอี่ยมเต็มละ
ครับผมความฝันนะครับเด้อเบิ่ง
เออในความฝันความฝัน
อืม
ความฝันค่ะ
ที่ผมตีเลขให้ผมก็ตีว่าพี่สองกันวะครับ
ครับผม
ค่ะ
เออผมเน้นสองสามกับสองสี่
ค่ะ
อืม
สองสามสองสี่นี่แหละตัวผมเน้นนะ
อืม
ผมอ่ามีมีสองหนึ่ง สองสาม
สองค่ะ
แล้วก็เอียงมา
สองสี่
เออสองสี่แล้วก็สองเก้าเออเออนี่แหละนี่แหละเดี๋ยว
สองเก้าค่ะเสีย
อืม
ตัวตัวท็อปผมมีสองสามกับสองสี่
ค่ะ
แล้วก็มีลักซีกับมีสี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
เออผมที่ผมบอกไว้
ค่ะ
แล้วก็ระวังเลขกัน อย่ามันเกิดอาเพศสองสอง
อ่า
เออเออผมอันอันนี้ตัวนี้ก็ได้
อืม เต็งเนาะเต็ง
แมน
เลขระวังเนาะเสีย
เรียกระวังควรระวัง
เลขระวัง
เออ
ครับผม
แล้วก็ ว่าเป็นเลขวงลับวงนอกอีหยังดอกเออว่าเป็นเลขลับวงในอีหยังดอก เลขเปิดเผย
<laughs> เออเลข
วงนอก
เลขเปิดเผย
วงนอกพร้อมเลย <laughs> นั่นล่ะที่
วงนอกความอ่า <laughs>
ให้ทุกคนผมบ่แพงครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมก็ซื้อไว้แล้วได้ลอตเตอรี่เดี๋ยวมาหาเฮงมีแต่ศูนย์สองสามกับศูนย์สองสี่ครับผมซื้อ
โอ้
อืม
อ่า
เอายับเบิ้ง
สองสามสองสี่นะครับเนาะ
ค่ะ อ่าสองสามเอาจับเอาเลย
เห็นป่ะจับอ่ะ แล้วผมก็ซื้อแต่ของผมจังซี่แหละผมซื้อเลขผมจะซื้อซ้ำนี่นะครับ
โอ้สองสามสองสี่
ครับ
อืม
เดี๋ยวตัวเอ่อสองหนึ่งเขาก็จะซื้อไปอยู่กับสองเก้านะครับเดี๋ยวตัวตัว
ครับผม
ค่ะ
นี้สองสี่คือจะหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสองสามพอจะได้อยู่
สองสามตรงกับเลขทูปพร้อมเนาะเสียเนาะมื้อเนาะ
แม่นเออ
โอ้ตรงกับเลขทูบด้วย
เออเลขทั่วมันศูนย์สามสอง
ครับผม
ค่ะ
ผมมันจะบอกศูนย์สองสี่ว่า
อืม อืม
อืม
อาจจะมาดูว่า
เอาศูนย์มาใส่เนาะครับเนาะ
เออ
ศูนย์สองสามศูนย์สองสี่เป็นสันเนาะเสีย
แม่นตัวนี้ละตัวผมว่า มันคือ สิมาอยู่
อืม
บัดนี้ผมมาเรียนความฝันอีกแล้วผมสิได้แล้วเด้สิถึกแล้วเด้
อ่า ครับผม
มันสิถึกแล้วเด้เลขตัวนี้
โอ้
มีฝันว่ามีผู้หญิงผู้เฒ่า
อืม
มาขายอ่าของเอาไข่มาเต็มกระตามาบ้านผม
เอาไข่
ครับ ตากระตาไปจังหันแต่มันใหญ่กว่าตาจังหันนี่หรอก
อ่า
เลขเสี่ยจวนนะครับเนาะของเสี่ยจวนนะครับ
เอาไข่เป็ดมาขาย
โอ้เอา
เด้อ
ซอยซื้อน้ำแนวว่าซั่น
เสี่ยจวนครับ
อืม
เอาเพราะว่าผมบ่กินไข่เป็ดเลยคุณยายเนาะ
อืม โอ้
ซอยซื้อให้แหน่ฉันบ่
ที่เสี่ยจวนได้ดึงไว้
ฉันเมื่อยว่าซั่นฉันบ่ไปไกลไว้มันใส่หิวใส่เต็มกระตาเลยเด้
หิวสอบมากที่เสีย
ครับเอามาวางไว้หน้าบ้านผมก็เลยว่า ผมกินได้ไข่ไก่เลยคุณยายไข่เป็ดผมบ่กิน
เลขเสี่ยจวนนะครับเนาะ ที่มันได้ดึงไว้
ซื้อซอยสันแดผมได้ซื้อผมได้ให้เขาพันหนึ่ง
โอ้
อ่า ตาม
ให้ฮอดกระตาเฮาบาทนี่
ให้หอดกับตา
โอ้แถมบอกกระตา
เออเพิ่นได้เงินพันเนาะ
<laughs> ได้เกินคาดเพิ่นว่าติ
เอาได้ เออได้หลายผมว่าผมจะซื้อไปได้แจกคนดอกว่าซั่น
อืม อืม
แล้วมันเป็นร้านค้าบ้านผมเราผมได้ตีว่าไข่เป็ด
อืม
ครับ
อันนี้แหละไข่เป็ด ผมได้ตีว่า เขามาซื้อเขามามาว่างในบ้านผมผมผมจะแจกคนนะนะผมเอาใส่ถุงแจกคน
อืม
เขาวิดีโอ
เสียจวน
ไข่ชั้นดีทุกหน่วยว่าซั่น
ครับผม
อืม
บัดนี้ผมเลยใส่ถุงแจกคนอยู่ในบ้านผมใส่เป็นถุงถุงแต่มันแตกอยู่สามหน่วยไข่
ไข่แตกสามหน่วย
ไข่แตก
เออเรื่องไต
กระตาหนึ่งแตกสามหน่วย
ครับแสดงว่าเลขแตกแล้วเด้เนาะ ผมได้คืนไปอยู่ผู้เดียว
อืม
เลขผมแตกแล้ว
กดบอก
ไปแตกที่บ้านผม
เป็นการ
ครับผม
คือมันจะออกบ้านเลขที่ผมซะ
บ้านเลขที่ยังไงเสีย
บ้านเลขที่เท่าไหรเสีย
เก้าสิบครับ
เอ้าเก้าสิบ
เก้าศูนย์นะครับ
โอ้
ไข่เป็ดก็เป็นแปดศูนย์เอาผมเพิ่มเติมให้อีกแปดศูนย์กับเก้าศูนย์
อืม
ฟันเลย
อ่า
อืม
เออ ผมกับพี่แท็กซี่ล่ะที่ผมมาบอกน่ะผมฟันแล้วผมก็อยากมาบอก เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ผมอยากให้เพิ่นได้นะครับ อยากให้ได้อีหลีตัวนี้
อืม
ตัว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 เก้าศูนย์ลองซื้อลองดูเก้าศูนย์กับแปดศูนย์เป็ดไข่เป็ดมันจะเป็นแปดบ่
อ่าเป็ด
แปดศูนย์บ่
ไข่ก็
ไข่เต็มตาเนาะ
อืมไข่เต็มตาตา
เออ
ตากับศูนย์คือเก่าเนาะมีแต่
เออแล้วมันแตกสามหน่วยแสดงว่าเลขผมแตกแล้วตัวนี้เนาะจะไม่แตกตัวใดจังสินะ
ไข่กับศูนย์ อืม
แล้วก็บ้านเลขที่เก้าสิบนะครับเก้าศูนย์นะครับ ไอ้ซื้อไว้
อืม
ก็บ่บ่บ่หลายตัวดอกผมบอกไปเมื่อนั้นมันมีสองหนึ่งสองสามสองสี่สองเก้า แล้วก็สี่ศูนย์สี่ห้า
อืม
สี่เจ็ดสี่แปดเห็นบ่
ครับผม
แล้วระวังสองสองเท่านั้นเนาะตัวตัวการพลาด
อืม
สองสองเนาะ
แล้วเออไม่ได้เป็นเลขเก้าตัวแล้วผมเพิ่มเติมให้มีเก้าศูนย์กับแปดศูนย์นะครับเด้อ
อ่าคือบังบังบังนี่คือฝันล่าสุด
ล่าสุดเลยครับผม ชัดเจนเลย
อ่า
อย่างสิผมจะอันผมฝันออกมาเนี่ยผมผมฝันหลายมือโพดที่ว่าตัวไหนมันชัดเจนจังซี่
ครับผม
ผมจะคัดสรรออกมาให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
ของผมต้องมีคุณภาพปล่อยออกไปนะครับ
<laughs>
คุณภาพต้องคับแก้วของผมนะครับ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าผมซื้อเองไงเพราะว่าผมจะเว่ามั่วไปคือผู้อื่นเด้
อ่า อ่า
คนอื่นเขาไม่ได้ซื้อเขาพูดยังไงก็ได้แต่ผมซื้อผมลงทุนเองนะครับ
ครับผม
เออ
อืม
ผมจะได้เยอะๆจังสินะครับ
เออ
ผมต้องเน้นคุณภาพผมฝันแล้วผมต้องเน้นคุณภาพบอกไปต้องให้มันถือจังสินะครับ
อืม ครับผม
เพราะว่า ตัวการทุนไว้ก็คือหลักสี่ล่ะเออหลักเอ่อสี่ศูนย์ สี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดที่ผมบอกไว้เนาะ
โอ้ ที่เนี่ยสี่มา
เออถ้าถ้าถ้าสี่มามันจะออกว่าครูยังสี่
ครับผม
ยังสี่นะครับ ให้กันไว้แต่ตัวผมมัก ผมมักรักสองหลายกว่าสี่ครับ
ครับผม
เออแต่ว่าเพิ่มเติมนี่คือเก้าศูนย์ตัวตัวผมมักเก้าศูนย์ผมจะชอบก็แปดศูนย์เพราะว่ามาแตกอยู่บ้านผมแหม่
เก้า เก้าศูนย์กับบ้านเลข บ้านเลขที่พร้อมเนาะเสียเนาะ
แม่น
อืม
อะไรใครมาแตกอยู่บ้านผมสามหน่วยแสดงว่าคือเลขเขาจะแตกสามตัว
เออจังว่า
ศูนย์สองสาม
<laughs> โอ
นั่นแหละ
้
มันคืออย่างนี้เดียวฝันจะเทียนบ่
ครับผม
ใช่ไหม ถ้าผมบอกไปงวดนี้ถ้าเป็นยังไงฮะมันฮะมันหลุดกลางงวดหน้าผมใหญ่ถือเลยถ้าผมหลุดงวดนี้ครับ
อืม
แต่ผมว่าที่บ่หลุดดอกเลขผมว่าเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเลขผมมันอยากแม่นอยู่จังสินะครับ
อืม
ไอ้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งถ้ามักก็ต้องก็ยังเอาน้ำผมจังจัดคือผมจังสินะ
ค่ะ
อืม
ผมเน้นคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ผมถือซื้อไว้ลองเบิ่งครับบ่บ่หลายตัวเฮาเลือกเอาตัวหนักเอาก็ได้
ครับผม
เออถ้ามักสองสามหรือสองสี่
อืม
อ่าท่านมักสี่ศูนย์หรือสี่ห้าก็เรียกเอาจังซี่นะครับ
ครับผม
แล้วตัวเก้าศูนย์กับแปดศูนย์จะถิ่มเด้อเพราะว่ามันฝันล่าสุดจังซี่
เนาะ ล่าสุดเข้าเจ้าผู้เฒ่าเอาเอาไข่มาให้
คือเออล่าสุด เอามาขายแหม
เอามาขายให้
มาขาย
เออผมเลยเอ่อซื้อซอยย่ายได้ย่ายขายบ่แพงดอกขายได้ได้สิให้ผมได้เพิ่นพันหนึ่งจังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่ามันก็พันหนึ่งมันก็เป็นศูนย์ศูนย์อยู่แล้วมันบ่มันมีศูนย์ไข่มันก็เป็นกลมๆมันก็เป็นเป็น
แม่น
ค่ะ
ศูนย์จังซี่นะ
ครับผม ผู้เฒ่าก็เก่าเด้เนาะเสีย
จังว่า
ผู้เฒ่าก็นะก็เก้าศูนย์คือเก่าล่ะวะตรงตรงกับบ้านเลขที่คือเก่า
เก้าศูนย์มันเออ หนีไปมันล็อกไปแล้วดิ
อืม
อืม
ล็อกแน่นแล้วดิ
<laughs> เออ
ยังว่า เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
อืม
ถ้าชอบคือผมก็ยังเอาจังซี่นะครับเพราะว่ามันหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออมันบ่คือกัน
ท่านอ่าตามเสียจวนอยู่กับยาภาค
อย่าพลาดครับ
ครับผม
อ่าเพื่ออยากอ่าอันอยากได้เลขพ่อน้ำสองก็เอา
<laughs> อืม
เออเลขพ่อน้ำสองนี่
ครับผม
อะไรพวกแม่เพื่ออยากได้ก็เอาจัดไปจังซี่นะครับ
อืม อืม อืม
อ่าโอ้
รอรุ่นไปน้ำกัน
เออเพราะว่า
เพราะว่า
เสียคนนึงก็ยังยืนยันตัวเก่านะครับเนาะ
ยืนยันคือเก่าของผมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
ครับผม
รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยผม
อืม
อืม
มีแต่ว่ามันได้เพิ่มเติมคือแปดศูนย์กับเก้าศูนย์ครับ
แปดศูนย์กับเก้าศูนย์นะคะเสีย
ครับผมมาล่าสุดเนาะตัวนี้เนาะเสีย
มาเพิ่มเติมกับเก้าศูนย์กับแปดศูนย์นะครับเนาะ
เออตัวผมรักนะคือผมรักรักสองนะครับ
อืม
อืมยังคือเก่ายังมักสองคือเก่า
เออถ้าตัวตัวผมมักผมมักสอง
ค่ะ
มักสองหลายกว่าหมู่เพราะว่าสองสามกับสองสี่แหละครับผมมักแต่
ค่ะ
อืม
สองสี่นี่คือจีเหมือนแล้วลอตเตอรี่
โอ้
แล้วสองสามพอได้อยู่จังซี่นะครับ
เกลี้ยงเลย ตรงกับเลขทูบด้วยนะคะเสีย
เออตัวนี้นะผมสิฟันอยู่กันถือมาตัวนี้ก็ได้หลายอยู่ดอก
<laughs>
อืม
เออ เออ
ถ้าผมถูกเลขสามตัวผมก็ต้องได้หลายแม่นบ่ล่ะเออ
เออ สามตัวนี่คือเอาศูนย์มาใส่แม่นบ่เสียเว้าอยู่นี่
แม่นที่ที่ผมบอก
อืม
อืม
ไว้มันก็เข้ากันหมดแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์
เดี๋ยวแจ้ง
สามสองศูนย์สองสามเดี๋ยวผมบอกกลับเลยเนี่ยศูนย์สามสองนี่ผมผม
เสียหรือว่าจะเลขสามตัวแตกที่เสียว่าแตกแล้วโอ
เอออย่าอย่าแตก้แล้วนี่นะนี่นะ
หรือสามตัวแตกเสีย
อืม
เออที่จุดธูปมื้อนั้นก็มันใครสามไม่แตกแล้วเนาะ
<laughs> อืม
พิจารณาดู
ศูนย์สามสองที่จุดธูปนะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ผมก็ยืนยันคำเก่าผมซื้อตัวไหนผมก็ซื้อตัวนั้นเลย
อืม
ผมบ่มีเปลี่ยนแปลงผมผม
อืม
ศูนย์สามสองเนาะ
เพราะ ศูนย์สองสามครับผมจะเอาลักสองครับแล้วก็กลับไปแลกห้าผู้อันนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผู้มักได้ก็เรียกเอาจังซี่นะครับ
ค่ะ
ที่แน่ๆสำคัญก็คือสองมาเนาะ
สองมาค่ะ
สองมาสองสามสอง
เออสองมากครับ
ระวังสองค่ะ
สี่จังสี่เนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็กันได้สองสอง
แม่นก็การว่าก็อย่าลืมมันเกิดอาเพศจังซี่นะ
อืม
คือเคยเปลี่ยนเนาะมันเคยเปลี่ยน
<laughs>
มันเคยเปลี่ยน
เออ
ฝันยังไงก็ออกแต่สองสองก็อยู่ว่าอีกเลยเห็นนมจังเลยเนาะ
ครับผมนั่นแหล้ว
อะไรฝันมาได้ดูดเป้งเขาล่ะเพราะไหวคือเมืองนึง
แนวทางแนวทางของเสี่ยจวนนะครับเนาะ
ครับ
ล่ะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มเติม
มันเคยกินนมมาแต่น้อยมันเลยผู้ใดก็ได้
เก้าศูนย์กับแปดศูนย์ครับศูนย์สองสองนะครับ
<laughs> เออ
มันเลยนะเนาะแต่ว่า
เออ ครับ
นมแม่เจ้าของก็จะกินมาตั้งแต่น้อยเนาะสมัยไทเฮาเนาะมันกินนมดีเนาะ
ครับ อืม
ดีก็
นมมีหยังกินเนาะ
ดีแต่เขาเจ้าบ่เอาอันไอ้เครือเขาห่อเต้
<laughs>
แม่นน่ะมันค่าขี้เขาห่อโอ้ยผมบ่ได้กินเขาดอก
อืม
<laughs>
เดี๋ยวนี้กินอิ่มกินเต็มอยู่ครับ
เออ
คิดว่าได้อีกละงวดนี้ก็ได้
อืม
อืม
ระหว่างเก้าศูนย์กับแปดศูนย์เท่านั้นแหละครับ
อืม
เพราะว่าฝันนั่นล่ะฝันว่าเพิ่นเอาไข่เป็ดมาขายให้ผมว่าผมบ่กินไข่เป็ด
อืม ครับ
อืม
ผมกินแต่ไข่ไก่ซื้อช่อยฉันแด่จังซี่นะ
ครับผม
เออ
ให้เท่าไรฉันก็เอาดอกว่าซั่น
อืม